วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ คอมมานโดรับจ้าง โดย สยุมภู ทศพล ยี่สิบสามนาฬิกาก่อนเวลานัดของร้อยโทคำผาครึ่งชั่วโมง ผมสตรองแมนและกลุ่มฝรั่งที่ปรึกษาของกองพันทหารลาวทั้งหมด ต่างก็เคลื่อนที่ตามไอ้หำเข้ามายึดภูมิประเทศบริเวณรอยตะเข็บระหว่างยอดเนินแรกกับยอดเนินที่สอง อันเป็นช่องทางเดียวที่พวกเราใช้เป็นเส้นทางเดินภายในฐานปฏิบัติที่ปลอดจากกับระเบิดใดๆทั้งสิ้นอย่างเงียบเชียบ จันทร์วันเพ็ญยังสุกสกาวบนท้องฟ้าแสงสว่างอันสุขสดใสสาดกระทบแมกไม้ที่ขึ้นอยู่สองข้างทาง มองดูเป็นเงาทะมึนเหมือนกับภูตผีปีศาจที่ผุดขึ้นมายืนทวงวิญญาณทหารรับจ้างชะตาขาด ลงไปชดใช้กรรมยังขุมนรกชั้นอเวจี เงาตะคุ่มตะคุ่มของทหารลาวกลุ่มหนึ่งปรากฏตัวขึ้นจากเส้นทางเบื้องล่างอย่างเงียบเชียบผมกะด้วยสายตาอย่างคร่าวๆทหารลาวกลุ่มนั้นมีกำลังพลประมาณสิบห้าคนขึ้นไป มองดูลักษณะการถืออาวุธประจำกายของทุกคนแล้วทุกคนกระชับอาวุธอยู่ในซอกแขนพร้อมที่จะยิงต่อสู้ได้ทุกสภาพโอกาส ซึ่งลักษณะดังกล่าวนั้นผิดปกติธรรมดาสามัญในการถืออาวุธอยู่ในฐานปฏิบัติการอย่างสิ้นเชิง ปล่อยให้มันเข้ามาอีกนิด ประเดี๋ยวอัวจะกระแทก flare พอ flare แตกจวกพวกมันทันที หัวหน้าเจฟฟี่กระซิบกระซาบพร้อมกับหยิบ flare กระทุ้งขึ้นมาแล้วใช้มือข้างหนึ่งถอดปลอกที่สวมบริเวณหัวออกจากนั้นก็ใช้ส่วนปลอกดังกล่าวซึ่งมีความยาวกว่ากระบอก flare เล็กน้อย สวมทับเข้าไว้บริเวณด้านท้ายของ flare แล้วหันไปพูดกับโฮสกี้อีกครั้ง โฮสกี้หรือคอยกะจังหวะให้ดีพออ้วกกระแทก flare ลูกแรกจวนจะสิ้นแสงให้ลื้อกระแทก flare ลูกที่สองติดต่อกันอย่าให้ขาดจังหวะเป็นอันขาดบิ๊กแมนช่วยบอกมิสเตอร์ฮัมด้วยอย่าลืมพอ flare แตกให้ยิงสะดุดพวกมันทันที ประโยคสุดท้ายหัวหน้าที่ปรึกษาชาวอเมริกันหันมาพูดกับผมโดยเฉพาะผมรีบถ่ายทอดคำพูดของเจฟฟี่ให้ไอ้หำซึ่งขณะนี้กำลังขยับปืนกล เอ็ม หกสิบ สายตามกลุ่มทหารลาวซึ่งกำลังเคลื่อนที่ใกล้เข้ามาทุกขณะด้วยท่าทางกระหายเลือดมันหันมายิ้มกับผมพร้อมกับคำรามออกมาด้วยเสียงลึกๆในลำคอโอเคพอลูกจ้องแตกค่อยยิงแม่มันโลด ระยะขนาดนี้บ่เหลือล็อกนายครูผมไม่ตอบไอ้หำชำเลืองไปดูสตรองแมนก็เห็นเพื่อนร่วมตายของผมกำลังกางจรวดแมกนิโต เอ็ม เจ็ดสิบสอง ออกเป็นสองท่อนพร้อมกับตั้งระยะการยิงด้วยอาการลุกลี้ลุกลน ผมใจหายว่าความกิมเกรงว่าอำนาจของมันอาจจะเลยเถิดทะลุทะลวงผ่านเข้าไปในฐานปฏิบัติการของผู้พันวันนาซึ่งตั้งอยู่ไม่ห่างจากบริเวณดังกล่าวเท่าไหร่นัก ทำให้ผมต้องหันไปปรามมันเบาๆ เฮ้ยนั่นเล่นของใหญ่จั่วมันเชียวหรือเพื่อนฝูงประเดี๋ยวได้ถล่มบังเกอร์กองร้อยที่สามพังชิบหายหมด ว่าว่าขนาดเนี้ย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ก็เหลือกินแล้วอย่าเสี่ยงดีกว่าวะใจเย็นใจเย็นลูกพี่เชื่อฝีมือไอ้โล้นเถอะหน้าระยะแค่เนี้ยแล้วก็ภูมิประเทศเป็นแอ่งแบบเนี้ยไอ้โล้นรับประกันอำนาจของมันไม่ทะลุทะลวงเลยเถิดหรอกนะ สตรองแมนพูดพลางยก เอ็ม เจ็ดสิบสอง ขึ้นประทับบ่า มือขวายกศูนย์ขึ้นพับแนบติดอยู่กับตัวปืนขึ้นตั้งฉากพร้อมกับคลายล็อกห้ามไกรอจังหวะด้วยร่างกายที่สั่นสะท้านไปทั้งร่าง อันเป็นนิสัยอันลึกลับซึ่งแก้ไม่หายมาจนกระทั่งบัดนี้ กลุ่มทหารลาวเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ทุกขณะ หัวหน้าเจฟฟี่หยิบกระบอก flare ขึ้นตั้งฉากพร้อมกระแทก ส่วนด้านท้ายซึ่งมีปลอกสวมอยู่บนพื้นดินแข็งเต็มแรง ฟึบเสียงแก๊สซึ่งอยู่ข้างใน flare ระเบิดตูมออกมาแล้วมันเกิดแรงอัดส่งร่มชูชีพขนาดเล็กซึ่งบรรจุอยู่ในกระบอกพุ่งปราดขึ้นสู่ท้องฟ้า flare ซึ่งผูกอยู่ใต้ร่มชูชีพสว่างพรึบขึ้นในบัดดล ไฟ หัวหน้าเจฟฟี่ตะโกนลั่นผมเหนี่ยวไกปล่อยกระสุน เอ็ม สิบหก ซึ่งบรรจุแน่นเอียดอยู่ในแมกกาซีนชนิดโค้งออกไปเป็นจักรพันด้วยระบบอัตโนมัติเต็มตัวและเกือบจะเป็นจังหวะเดียวกันนั้นประสาทหูของผมก็ได้ยินเสียงระงมของกระสุนปืนนานาชนิดดังแซดขึ้นมาอย่างหูดับตับไหม้ ตุ้มบุ้ม เอ็ม เจ็ดสิบสอง อันทรงอานุภาพจากสตรองแมนคำรามกึกก้องอยู่ข้างๆแรงสะท้อนถอยหลังซึ่งเกิดจากการยิงแผ่กระจายจนถึงตัวผมจนรู้สึกได้เหมือนกับมีลมพายุพัดผ่านร่างกายไปอย่างรุนแรงเสียงปืนกล เอ็ม หกสิบ จากฝีมือของไอ้หำก็ดังเป็นข้าวตอกแตกอยู่ใกล้ๆหู ทหารลาวกลุ่มนั้นแหกปากร้องกันขมผมยิงจนหมดแมกกาซีนแล้วเปลี่ยนยิงอีกจนกระทั่งมองเห็นร่างของมันล้มระเนระนาดสุมอยู่บนเส้นทางขึ้นลงนั่นเอง โคลสกี้กระแทก flare ดวงที่สองขึ้นไปลอยฟ่องอยู่เหนือภูมิประเทศดังกล่าวอีกครั้ง จากการตรวจการอย่างลวกๆผมเห็นทหารลาวกลุ่มนั้นนอนระเกะระกะไม่กระดุกกระดิกแม้แต่คนเดียว Ceasefire หัวหน้าเจฟฟี่ร้องตะโกนสั่งให้ทุกคนหยุดยิง แต่ไอ้หำไม่ยอมหยุดมันระดมยิงใส่ร่างซึ่งนอนระเกะกะในบริเวณดังกล่าวต่อไปอย่างบ้าคลั่งจนผมต้องไปกระตุกแขนมันพร้อมกับตะโกนกรอกเข้าไปในหูของมันเต็มแรง พอแล้วเว้ยไอ้ห่ายิงมันบ้าเป็นหลังอยู่ได้ไอ้หำปล่อยกระสุนชุดสุดท้ายออกจากลำกล้องแล้วก็หัวเราะออกมาเสียงเครียดเครียด สงสัยจะตายห่าหมดแล้วนายครูผมจะออกไปดูพวกมันเองช่วยบอกให้นายฝรั่งกระแทกลูกจ้องให้ผมด้วยครับยังไงยังไงถ้าพวกมันไม่ตายเกิดลุกขึ้นมาจวกผมนายครูช่วยผมด้วยนะครับกูด้วยไอ้หำสตรองแมนกระโจนผมขึ้นไปยืนบนแนวกระสอบทราย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ที่วางอยู่ใกล้ๆ ถูกหักลำกล้องออกแล้วบรรจุกระสุนลูกปลายเข้าไปด้วยอาการคล่องแคล่วว่องไว จากนั้นสตรองแมนก็ระดมยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ลงไปยังร่างที่นอนระเกะระกะนั้นอีกครั้ง เหมือนกับจะเคลียร์พื้นที่ดังกล่าวเพื่อความแน่ใจไปในตัว เงียบทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรผิดปกติ ทหารลาวซึ่งนอนระเกะระกะอยู่นั้นแน่นิ่งไม่ไหวติ่งและก่อนที่สตรองแมนจะขยับตัว ไอ้หำก็โจนเผลอออกจากแนวกระสอบทรายวิ่งปราดลงไปเบื้องล่างปากก็ตะโกนขึ้นมาอย่างสุดเสียงกระแทกลูกจ้องเลยครับนายครู ในขณะที่ผมกระแทกลูก flare สตรองแมนก็ควบจีออกไปสมทบกับไอ้หำเบื้องล่าง พอเขาวิ่งลงไปได้ครึ่งทางประสาทหูของผมก็ได้ยินเสียงคำรามของปืนกลชนิดหนึ่งดังสนั่นหวั่นไหวอยู่เบื้องหน้า ลูกส่องแสงของมันวิ่งปราดลงมาจากยอดดอยที่สองมองดูเหมือนกับเส้นขนมจีนอาบไฟ เป้าหมายก็คือร่างของไอ้หำและสตรองแมนที่วิ่งวอมแวมอยู่ภายใต้ flare ที่สว่างโพลนนั้น ผมมองเห็นสตรองแมน tackle ไอ้หำล้มกลิ้งลงไปกับพื้น แล้วคลานฉากแวบเข้าไปหลบอยู่ในภูมิประเทศที่เป็นแอ่งนั้นพร้อมกับสงบท่าที นิ่งเงียบอยู่อาการระแวดระวัง My God นั่นมันรังปืนกลเบลนิ่งจุดสามศูนย์ของกองร้อยที่สามนี่หว่า ทำไมมันถึงเสือกยิงพวกเราวะหรือว่าผู้พันวันนาเล่นพิเรนกับเราเข้าให้แล้ว ขณะที่พูดหัวหน้าเจฟฟี่ก็กาด เอ็ม สิบหก เข้าใส่แสงไฟที่วอมแวมนั้นด้วยอาการฉุนเฉียว บิ๊กแมนจากวันนาเปลี่ยนเสียงของผู้พันวันนาดังแว่วๆอยู่ในวิทยุ เอช ที สอง ซึ่งวางกลิ้งอยู่ในร่องสนามเพลาะผมรีบยกมันขึ้นมากดสวิตช์ตอบกลับไปอย่างชนิดแทบไม่หายใจ ผู้พันวันนานี่ผมบิ๊กแมนพูด หมวดคำผาพาทหารเข้าบุกโจมตีบังเกอร์ผู้ปรึกษาบังเอิญผมทราบเสียก่อนสงสัยว่าเขาคงจะยึดรังปืนกลที่อยู่บนฐานคุณเอาไว้ช่วยทำลายให้หน่อยครับ โอเคบิ๊กแมนผู้พันนิสัยดีตอบห้วนๆชั่วอึดใจใหญ่ๆผมก็มองเห็นประกายไฟสว่างแวบขึ้นมาณบริเวณที่ตั้งปืนกลบราวนิ่งสามสิบกระบอกนั้นพร้อมๆกับเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวจนแผ่นดินสะเทือน เอ็ม เจ็ดสิบสอง รังปืนชิบหายไว้วอดหมดแล้ว รูเบอร์ตี้พนักงานวิทยุออกมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ต่อจากนั้นผมก็ยิงเสียงปืน เอ็ม สิบหก เกลียวกราวเหมือนข้าวตอกแตกอยู่ สองสาม ชุด แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบสงัดเป็นปลิดทิ้ง บิ๊กแมนจากวันนายึดปืนกลได้แล้วประเดี๋ยวผมจะลงไปหาคุณผมจะลงไปคนเดียวคอยรับด้วยผู้พันวันนาวิทยุมาหาพร้อมกับบอกว่าตัวของเขาเองจะเดินทางออกมาจากฐานปฏิบัติการ ลงมาหาพวกผมตามลำพัง เรื่องทั้งเรื่องมันก็เลยต้องทำให้ผมและพวกฝรั่งทั้งหมดจำเป็นต้องเคลื่อนที่ลงไปสมทบกับไอ้หำและสตรองแมนที่ซุกซ่อนอยู่ในแอ่งเบื้องล่าง อย่างช่วยเหลืออะไรไม่ได้มีเสียงเอะอะเกรียวกราวดังมาจากฐานปฏิบัติการร้อยสาม พร้อมๆกับปรากฏมีแสงไฟส่องวูบวาบลงมาจากเส้นทางที่สูงชันนั้น ผู้พันวันนาผมร้องถามออกไปดังๆนายภาษาใช่ไหมครับมีเสียงย้อนถามกลับมาทันควันครับขณะนี้ผมอยู่ในแอ่งข้างล่างนี่ลงมาได้แล้วครับร้อยเอกวันนาเดินลงมาตามลำพังจริงๆพอเห็นพวกที่นอนตายไร้เกะระกะเขาก็ยิ้มเล็กน้อยแล้วถามขึ้นห้วนๆว่าทำไมนายภาษารู้ตัวล่ะ ผมก็เลยต้องเสียเวลาอธิบายให้ฟังตั้งแต่เราดักวิทยุได้จนกระทั่งถึงเหตุการณ์ที่ชุลมุนวุ่นวายกันอยู่ในขณะนี้ ร้อยโทคำผาเป็นลูกครึ่งลาวเขมรเพิ่งจบคอร์สผู้บังคับกองร้อยจากฝรั่งเศสอย่างสดๆร้อนๆหน่วยเหนือติดตามพฤติการมานานแล้วไอ้หำเองลากตัวไอ้หาจิกนี่ออกมาดูหน้าหน่อยสิประโยคสุดท้ายผู้พันวนาหันไปสั่งลูกน้องคนสนิท ซึ่งกำลังสารวนสำรวจพลทหารฝ่ายซ้ายซึ่งนอนระเกะระกะอยู่บนเส้นทางซึ่งค่อนข้างจะราบเรียบนั้น พวกผมทั้งหมดพากันเข้าไปสำรวจผลการยิงปรากฏว่าพวกที่ตายมีทั้งหมดสิบเจ็ดคน บางคนถูกยิงจนตัวขาดออกเป็นท่อนๆเนื่องจากระยะการยิงกระชั้นชิดมากเลือดไหลนองส่งกลิ่นคาวคุ้งไปทั่วบริเวณ ไม่เห็นศพไอ้คำผาเจ้านายไอ้หำโวยวายขึ้นมาสุดเสียงผมใจหายว่าผู้พันวรรณาใช้ไฟฉายส่องไปตามร่างที่ปัดจากชีวิตของทหารลาวอีกครั้ง แม้กระทั่งศพหัวขาดผู้พันก็ยังอุตส่าห์ค้นหาศีรษะซึ่งปลิวอยู่ข้างๆขึ้นมาตรวจดูอย่างพินิจพิจารณาอีกครั้ง ไม่มีร่างของร้อยโทคำผา นายทหารลาวลูกครึ่งคนนั้นจริงๆเหมือนอย่างที่ไอ้หำพูดไม่มีผิดมันตายอยู่ข้างบนรังปืนโน่นหรือเปล่าผู้พันสตรองแมนย้อมถามขึ้นมาบ้าง ไม่มีแน่ข้างบนมีพวกมันตายอยู่สองคนผมตรวจดูแล้วไม่มีหมวดคำผาชิบหายแล้วนายภาษาไอ้หาจิกนี้คงจะหนีไปแล้วกำมัง ทหารของร้อยโทคำผามีกี่คนผมถามออกไปพร้อมกับเอื้อมมือหยิบไฟฉายจากมือของผู้กองวรรณาฉายกราดไปตามภูมิประเทศรอบๆด้านอีกครั้ง รวมทั้งไอ้คำผาด้วยทั้งหมดยี่สิบสี่คนครับผู้พันวรรณาหันมาตอบผมแล้วหันไปกำชับให้ไอ้หำขึ้นไปตรวจบนรังปืนกลโน่นอีกครั้ง ข้างล่างสิบเจ็ดข้างบนสองรวมเป็นสิบเก้า และอีกห้าคนหายไปไหนผู้พันผมว่าผู้พันควรจะออกคำสั่งจับหมวดคำผาได้แล้วครับ ผมออกความคิดเห็นขึ้นมาพร้อมกับหันไปอธิบายพวกฝรั่งที่ปรึกษานั้นฟังอย่างละเอียดถี่ถ้วนอีกครั้งกลับบังเกอร์ของเราดีกว่าบิ๊กแมนปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเขาแล้วกันดึกมากแล้วผมว่าขืนอยู่ที่นี่อะไรๆมันชักจะไม่เข้าท่าอยู่แล้วนะเพื่อนฝูง ผู้พันวรรณาหันไปตะโกนเรียกทหารของเขา ลงมาตรวจศพพร้อมกับจัดแจงเคลียร์พื้นที่รอบๆบริเวณดังกล่าวนั้นอีกครั้งส่วนผมกับที่ปรึกษาชาวอเมริกันเคลื่อนที่ขึ้นไปบนดอยลูกที่หนึ่งเพื่อกลับเข้าฐานปฏิบัติการต่อไป